นายกรัฐมนตรียืนยันไม่ยุบสภาขอใช้เวลาที่เหลือทำงานเพื่อประชาชนอย่างเต็มที่ปัดก้าวล่วงกกต.หลังประกาศระเบียบกรณีครม.พ้นวาระค่ะภายหลังการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนครั้งที่ 4/2565 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ใดๆกับสื่อมวลชนค่ะแม้ว่าจะพยายามสอบถามถึงกระแสข่าวการยุบสภาภายหลังจากที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ออกระเบียบเงื่อนไขกรณีครม.รักษาการระหว่างสภาหมดวาระหรือว่ายุบสภาค่ะโดยมอบหมายให้นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นผู้ตอบคำถามแทนนะคะโดยนายกรัฐมนตรียืนยันว่าไม่มีการยุบสภาและจะเดินหน้าทำงานให้กับประชาชนอย่างเต็มที่ในเวลาที่เหลืออยู่ค่ะส่วนที่มีการวิเคราะห์หรือไม่ถึงการที่กกต.ประกาศระเบียบออกมาในช่วงนี้นายธนกรกล่าวว่าตนคงไปตอบแทนกกต.ไม่ได้และไม่ขอก้าวล่วงแต่เชื่อว่าคงไม่ใช่การเตรียมพร้อมหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองค่ะเพราะว่าหากย้อนไปก่อนหน้านี้กกต.ก็เตรียมความพร้อมเรื่องการเลือกตั้งมาตลอดอยู่แล้วค่ะเมื่อถามย้ำว่าหลายฝ่ายมองว่าการออกระเบียบดังกล่าวมาในช่วงใกล้ที่ศาลพิจารณาปมวาระ 8 ปีเป็นการส่งสัญญาณยุบสภานายธนกรกล่าวว่าคงไม่ใช่และย้ำว่านายกรัฐมนตรียืนยันไม่มีและบอกแล้วว่าเวลาที่เหลืออยู่ขอทำงานให้ประชาชนเต็มที่ส่วนตัวมองว่าวันนี้ประเทศกำลังฟื้นตัวทั้งในด้านเศรษฐกิจและสถานการณ์โควิด -19 กำลังจะคลี่คลายดังนั้นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีดำเนินการเป็นผลดีกับประเทศจึงไม่อยากให้การเมืองมาทำลายบรรยากาศให้ประเทศมีปัญหาขอให้นายกรัฐมนตรีได้ใช้เวลาทำเพื่อประชาชนจะดีกว่าค่ะส่วนที่นายกรัฐมนตรียืนยันมาตลอดว่าจะไม่มีการยุบสภาวิเคราะห์หรือไม่กระแสข่าวยังออกมาในช่วงนี้นายธนกรกล่าวว่าคงเป็นมุมมองที่หลากหลายนายกรัฐมนตรีไม่ได้สนใจและไม่ได้ใส่ใจย้ำว่าไม่มียุบสภาอะไรทั้งนั้นนอกจากนี้นะคะนายธนกรกล่าวถึงการเตรียมตัวไปเป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐหลังนางสาววทัญญาบุญนาคหรือมาดามเดียลาออกสมาชิกพรรคเขาว่าทางสภายังไม่ได้แจ้งมาแต่ตนก็พร้อมรออยู่แล้วในช่วงนี้เมื่อถามว่านายกรัฐมนตรีได้ส่งสัญญาณหรือว่าปรึกษาหรือไม่เกี่ยวกับการทำงานในช่วงปลายรัฐบาลนายธนกรปฏิเสธค่ะว่าไม่มีเมื่อถามว่าหากได้เป็นสสแล้วจะไปดูแลพื้นที่ภาคใต้ด้วยหรือไม่นั้นนายธนกรระบุว่าเนื่องจากว่าตนเองสนิทกับสสภาคใต้หลายคนมีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วพร้อมยอมรับว่าในพื้นที่ภาคใต้คนใต้รักนายกรัฐมนตรีมากสัมผัสได้ตลอดเวลาในขณะลงพื้นที่ฉะนั้นเมื่อได้เป็นสสก็จะทำงานร่วมกับสสภาคใต้ให้ดีขึ้นไปอีกค่ะขณะที่ล่าสุดนะคะนางสาววทัญญาบุญนาคยื่นหนังสือลาออกจากการเป็นสสพรรคพลังประชารัฐต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรถือว่าเป็นการยุติบทบาทของตนในฐานะสสอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งนายชวนอวยพรขอให้โชคดี และขออย่าเพิ่งหมดหวังกับสภาเพราะว่าสภายังคงมีศรัทธาเป็นที่พึ่งพิงได้เสมอเนื่องจากปัญหาไม่ได้อยู่ที่สภาแต่ว่าอยู่ที่บุคคลค่ะสำหรับการที่นายพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ต้อนรับเข้าสู่พรรคนั้นต้องขอขอบคุณที่ให้การต้อนรับและพร้อมทาบทามผ่านสื่อแต่หลังจากนี้จะขอใช้เวลาสักพักเพราะยังมีภารกิจอื่นๆที่ต้องไปจัดการแต่ยังยืนยันนะคะว่าจะไปต่อทางการเมืองแน่นอนและเมื่อวานนี้เข้าพบกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อแจ้งเรื่องการตัดสินใจลาออกซึ่งพลเอกประวิตรก็ได้อวยพรขอให้โชคดีค่ะส่วนมีโอกาสจะร่วมงานกับฝ่ายค้านหรือไม่นั้นนางสาววทัญญายอมรับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งหมดและการเตรียมตัวเพื่อเดินหน้าสู่การเลือกตั้งก็ต้องมีการเตรียมการทั้งนี้ได้มีการพูดคุยกับนายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพรรคสร้างอนาคตไทยมาโดยตลอดไม่ได้เพิ่งจะมาพูดคุยเฉพาะหลังการลาออกค่ะซึ่งท่านก็ได้เริ่มต้นทำพรรคการเมืองใหม่ด้วยความปรารถนาดีต่อประเทศชาติก็ได้มีการให้กำลังใจกันค่ะฝ่ายค้านยื่นประธานสภาส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์นายแพทย์ชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านและตัวแทนพรรคร่วมฝ่ายค้านนะคะเข้ายื่นหนังสือต่อนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรยื่นเรื่องส่งต่อไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี 8 ปีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจำนวน 171 รายชื่อค่ะโดยนายแพทย์ชลน่านนะคะกล่าวย้ำถึงคำร้องที่ให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยการสิ้นสุดลงของนายกรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 2 และมาตรา 158 ค่ะโดยในคำร้องได้ให้เหตุผลและก็ข้อเท็จจริงตั้งแต่การดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีมาตั้งแต่ปี 2557 และดำรงตำแหน่งมาจนถึงปัจจุบันพร้อมทางอ้างอิงถึงบทบัญญัติรัฐธรรมนูญบทเฉพาะกาลมาตรา 264 เกี่ยวกับการสิ้นสุดตำแหน่งค่ะคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่เกี่ยวเนื่องกับการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีและเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญนอกจากนี้นะคะยังเห็นว่าตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนั้นเป็นตำแหน่งที่สำคัญค่ะจึงขอให้ศาลมีคำสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่ในระหว่างที่รอคำวินิจฉัยด้วยทั้งนี้หากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยพ้นจากตำแหน่งก็ถือว่าเป็นการสิ้นสุดลงและทำให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งไปด้วยแต่บทบัญญัติรัฐธรรมนูญได้เขียนรองรับไว้ว่าให้คณะรัฐมนตรีทั้งคณะปฏิบัติหน้าที่รักษาการต่อไปได้ส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีจะขึ้นมาเป็นรักษาการนายกรัฐมนตรีได้ก็ต่อเมื่อศาลมีคำสั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ค่ะหากนายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งสภาก็ต้องไปสรรหานายกรัฐมนตรีคนใหม่แต่หากสภาเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ได้ก็มีสิทธิ์ที่จะรักษาการไปจนกว่าจะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ส่วนกรณีที่หากศาลรัฐธรรมนูญนะคะไม่ได้พิจารณาวาระการดำรงตำแหน่งย้อนหลังไปในปี 2557 นั้นมองว่าศาลมีสิทธิ์ใช้ดุลยพินิจพิจารณาตามข้อกฎหมายได้ค่ะแต่ว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านได้แนบเหตุผลแล้วก็ข้อเท็จจริงไปประกอบด้วยเพราะยังมีข้อถกเถียงกันอยู่ผู้บัญชาการทหารบกไม่รู้ปมพลเอกประยุทธ์ครบ 8 ปีอย่าเดาจะมีม็อบหรือไม่ไม่หวั่นเปลี่ยนขั้วการเมืองย้ำว่าทุกฝ่ายต้องทำตามหน้าที่ค่ะพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกกล่าวถึงสถานการณ์การเมืองภาพรวมในช่วงนี้ค่ะว่าสถานการณ์ปกติค่ะประเทศไทยก็เห็นอยู่แล้วว่าอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนักท่องเที่ยวก็เข้ามาบ้านเมืองสงบเรียบร้อยคือสิ่งที่สำคัญที่สุดทุกคนก็มุ่งไปสู่การทำมาหาเลี้ยงตัวเองให้ดีที่สุดพร้อมขออย่าคาดเดาเราต้องภาวนาให้ประเทศชาติมีแต่ความดีมีแต่ความสุขอย่าไปคาดการณ์ในสิ่งที่เป็นลบต้อง think positive ค่ะสำหรับประเทศชาติแล้วก็ประชาชนเมื่อถามถึงสถานการณ์หลังวันที่ 23 สิงหาคมจะเป็นอย่างไรพลเอกณรงค์พันธ์กล่าวค่ะว่าไม่ทราบเรื่องการเมืองนั้นไม่รู้อย่างที่ตนบอกอย่าไปคาดการณ์ในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่รู้ส่วนจะมีม็อบจากเหตุการณ์กรณีนายกรัฐมนตรีครบ 8 ปีหรือไม่พลเอกณรงค์พันธ์กล่าวว่าอย่าไปคาดการณ์และอย่าไปส่งเสริมอย่าไปให้ข้อมูลต้องพยายามให้ทุกคนตั้งสติให้ดีว่าเราต้องการอะไรประเทศต้องการอะไรซึ่งก็คือต้องการความสงบสุขความเรียบร้อยเมื่อถามว่าหากปีหน้ามีการเปลี่ยนรัฐบาลหรือว่าเปลี่ยนนายกรัฐมนตรีก็จะไม่มีอะไรใช่หรือไม่พลเอกณรงค์พันธ์บอกว่าก็ไม่มีทุกคนทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดทำหน้าที่เพื่อประชาชนให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีความสุขอยู่ในประเทศนี้ด้วยความรักและสามัคคีช่วยกันทำให้ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองค่ะส่วนถ้ามีการเปลี่ยนขั้วทางการเมืองจากฝั่งพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปเป็นฝั่งพรรคเพื่อไทยและก็พรรคก้าวไกลนั้นพลเอกณรงค์พันธ์กล่าวว่าทุกคนต้องทำตามหน้าที่จากนั้นได้นำมือชี้ที่หัวแล้วก็ตบที่หน้าอกข้างซ้ายของตัวเองพร้อมกล่าวว่าให้คิดถึงประชาชนแล้วก็คิดถึงประเทศชาติให้มากที่สุดค่ะส่วนจะมีม็อบการเมืองออกมาในอนาคตหรือเปล่าพลเอกณรงค์พันธ์กล่าวว่าอย่าไปกลัวและนักข่าวคือสิ่งสำคัญค่ะให้สถานการณ์บวกหรือลบถ้าออกข่าวในทางบวกสถานการณ์ทุกอย่างก็บวกถ้าออกข่าวในทางลบและไปสมทบกับอย่างอื่นทุกอย่างก็จะเป็นลบค่ะ BOI เผยยอดขอส่งเสริมการลงทุน 6 เดือนแรกปี 2565 มูลค่ารวม 219,710 ล้านบาทค่ะนางสาวดวงใจอัศวจินตจิตเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ BOI เปิดเผยค่ะว่ายอดขอรับการส่งเสริมการลงทุนในช่วง 6 เดือนแรกของปี 2565 มีโครงการขอรับส่งเสริมการลงทุน 784 โครงการ เพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน4% ค่ะ และมูลค่ารวม 219,710 ล้านบาท ลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน42% เนื่องจากว่าในปี 2564 มีการขอรับการส่งเสริมการผลิตพลังงานไฟฟ้าซึ่งเป็นโครงการลงทุนขนาดใหญ่จำนวนมากมีเงินลงทุนรวมสูงถึง 75,780 ล้านบาทค่ะสำหรับคำขอรับส่งเสริมการลงทุนในกลุ่มอุตสาหกรรมเป้าหมายมีจำนวนทั้งสิ้น 358 โครงการคิดเป็น46%ของจำนวนโครงการที่ขอรับการส่งเสริมทั้งหมดและมีมูลค่าลงทุนรวมทั้งสิ้น 153,480 ล้านบาทขณะที่การลงทุนโดยตรงจากประเทศหรือว่า FDI นะคะมีโครงการยื่นขอรับส่งเสริมการลงทุนรวม 395 โครงการค่ะมูลค่าเงินลงทุนรวมอยู่ที่ 130,081 ล้านบาทโดยการลงทุนจากไต้หวันมีมูลค่าเงินลงทุนมากที่สุด 36,100 ล้านบาทค่ะสำหรับพื้นที่เป้าหมาย EEC นะคะมีการขอรับส่งเสริมจำนวน 217 โครงการมูลค่าเงินลงทุนรวม 104,850 ล้านบาทนอกจากนี้มีคำขอรับส่งเสริมการลงทุนตามมาตรการปรับปรุงประสิทธิภาพจำนวน 141 โครงการเงินลงทุน 11,830 ล้านบาทโดยส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเพื่อการใช้พลังงานทดแทนการประหยัดพลังงานหรือการลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งก็สอดคล้องกับทิศทางของโลกที่ให้ความสำคัญกับการปรับเปลี่ยนไปใช้พลังงานทดแทนซึ่งกำลังจะเป็นเงื่อนไขสำคัญในการเข้าสู่ตลาดด้วยเนื่องจากว่าคู่ค้ารายใหญ่เริ่มที่จะกำหนดเงื่อนไขการใช้พลังงานทดแทนค่ะส่วนคำขอรับส่งเสริมการลงทุนตามมาตรการ SME มีจำนวน 21 โครงการมูลค่าเงินลงทุน 1,050 ล้านบาทขณะเดียวกันนะคะที่ประชุมบอร์ด BOI วันนี้ได้มีการอนุมัติโครงการส่งเสริมการลงทุนขนาดใหญ่รวม 4 โครงการด้วยกันค่ะมีมูลค่าการลงทุนรวม 44,511 ล้านบาทค่ะหม่ำจ๊กมกรุดตามคดีคนร้ายชิงทรัพย์ร้านเสริมสวยแฟนสาวของนักร้องในค่ายตำรวจเตรียมขอศาลออกหมายจับหม่ำจ๊กมกดาราตลกชื่อดังเดินทางมายังร้านเสริมสวยถนนบางม่วงบางคูลัดหมู่ที่ 5 ตำบลปลายบางอำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรีซึ่งเป็นร้านของแฟนสาวนักร้องในค่ายบั้งไฟเพลงของหม่ำจ๊กมกหลังเกิดเหตุคนร้ายเข้ามาชิงทรัพย์และหวังจะข่มขืนเจ้าของร้านโดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมาจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนได้ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายมาก่อเหตุแล้วก็ใช้หลบหนีโดยเบื้องต้นได้ประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดนนทบุรีตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อเก็บหลักฐานและลายนิ้วมือแฝงของคนร้ายอีกครั้งค่ะด้านพลตำรวจตรีไพศาลวงศ์วัชรมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีลงพื้นที่จุดเกิดเหตุพร้อมกับกล่าวถึงความคืบหน้าของคดีค่ะว่าพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะได้สั่งการให้กองบังคับการสืบสวนของภาคหนึ่งร่วมกับทางตำรวจนนทบุรีดำเนินการติดตามตัวคนร้ายในเรื่องนี้ให้ได้โดยเร็วค่ะเพราะว่าถือเป็นเรื่องที่อุกอาจและเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็ได้มีการประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการติดตามความคืบหน้าขณะนี้ทราบแล้วค่ะว่าคนร้ายเป็นใครและในวันนี้ให้ทางฝ่ายสืบสวนสภ.ปลายบางยื่นคำร้องต่อศาลจังหวัดนนทบุรีเพื่อออกหมายจับคนร้ายในข้อหาชิงทรัพย์ซึ่งคาดว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่และเคยมีประวัติก่อเหตุมาแล้วโดยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเร่งดำเนินการจับกุมตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วที่สุดเนื่องจากว่ามีพฤติกรรมเป็นภัยต่อสังคมค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก iNN Breaking News